สวัสดีจ้าเพื่อน วันนี้วันศุกร์วันที่แปด หิมะตกอีกแล้วจ้า หอบสังขารมายืนถ่ายอีกแล้วจะออกไปพักสัมผัสบ่ได้จ้ะ หนาวมากเลยวันนี้ โอ้ย ดีใจดีใจที่หิมะตกเนาะ ถ่ายกินบ้างถ่ายหิมะบ้างเนาะช่วงนี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ เอฟ ซี ใหม่เก่าสำหรับทุกๆคนนะที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะขอขอบคุณหลายๆจ้ะ เอ่อเขามาคอมเมนต์พิมพ์ทักทาย กดแชร์กดไลค์ให้กันดันๆไปเนาะก็จะพยายามดูเพื่อนๆจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคน มีความสุขรักษาสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ พาดูหิมะ ฝน ไม่ใช่ฝนหิมะ หิมะตก แค่ว่าก้อนเล็กๆเย็นมากเลยเพื่อนๆเพราะเป็นอยู่ในตู้เย็นเนาะช่องแข็งเนาะจ้ะ หนาวมากวันนี้ รู้สึกได้เลยเหมาะหนาวกว่าเมื่อวานนี้อีก เมื่อวานนี้ก็หนาว แต่ว่าวันนี้คิดว่าลบติดลบแหละหนาวเจ็บเลย มือ หิมะนี่คือตำนานหิมะนี่เราก็ไม่รู้นะเราเรารู้เราจะมาเล่าให้นิดๆนะคะ การหิมะที่ตกนี่ มีเทศกาลหิมะตกนี่ก็คือ เอ่อมีเด็กหน่อยสาวเนาะกับเอ่อเด็กหน่อยสาวสองคนน่ะ มีคนหนึ่งโกสมาลินคนหนึ่งเขาชื่อกับแพ็กซ์โกสมาลินหรืออะไรนี่นะจ๊ะคนอยู่เยอรมันจะรู้แล้วแล้วก็มี ฟอลฟอลเฮลล่ะฟอลเฮลล่ะหรือว่าอะไรนี่นะจ๊ะ อืมตำนานก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะก็คือนางฟ้านี่แหละจ้ะชื่อฟาวฮอลแหละเนาะที่นี่ก็ อ่าผู้หญิงสาวคนที่เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเนาะขยันเนาะค่ะ ก็เดินทางไปไปเจอเตาอบแล้วก็ไปเจอต้น ต้นต้นแอปเปิลหรือต้นสาลี่ไม่มีน้ำเนาะ เตาก็สกปรกผ่านไปกี่ด่านกี่ด่านโกสมาโกสมาลีเนาะคนที่ขยันมีจิตใจเมตตาเนาะจ้ะเตาอบก็ว่า เออ แม่สาวน้อยเนาะแม่สาวน้อยช่วยฉันหน่อยช่วยทำความสะอาดให้ฉันหน่อยอะไรทำนองนั้นน่ะโกสมาลีนที่ว่าเป็นหญิงสาวเมตตาผู้มีเมตตาเนาะก็ทำความสะอาดช่วยเหลือแล้วก็ต้นแอปเปิลบอกว่าแม่สาวน้อยค่ะ ไม่มีเรี่ยวมีแรงไม่มีผลิใบออกช่วยข้าหน่อยได้ไหม โกสมาลินเป็นคนที่จิตใจเมตตาเนาะก็ตักน้ำมารดเนาะรดเสร็จแล้วก็มี อ่า มีผลอ๋อเล่าก่อนเล่าเตาพอทำความสะอาดเตาเสร็จเนาะ เตาเสร็จหรือโอฟนี่แหละที่เตาเตาอบที่ว่าขนมปังอะเนาะก็เลยพูดแบบนั้นก็เลยพอทำความสะอาดเสร็จเตาก็พูดว่าเมนูน้อยเดินทางไกล เอาขนมไปพี่ขนมปังกินตลอดตามทางจักสิ้นนะ ผู้หญิงสาวคนนี้ก็ขอบคุณนะที่เดินไปก็เจอต้นสาลี่เนาะต้นแอปเปิลก็พูดว่าแม่สาวน้อยช่วยน้ำรดให้ข้าด้วยข้าไม่มีเรี่ยวมีแรง โกสมาลินคนที่โกสมาลีคนที่ขยันเนาะก็ ไปเอาน้ำมาลดพอนั้นลดเสร็จก่อนต้นแอปเปิลก็ออกผลิออกบผลเนาะจ้ะทีนี้ก็หล่นลงมาให้โกสมาลีเก็บเก็บเอาไปกินตามทางขอบใจนะเจ้าเป็นคนที่มีเมตตาจิตใจเนาะทีนี้ก็เลยโกสมาลีเข้าไปในบ้านเฟาเฮอแหละเนาะเป็นสองชั้นที่นี่ ก็ ถามว่าเฟาเฮอเราถามว่าเจ้ามาทำอะไรข้าอยากมาหางานทำหรืออะไรทำนองนี่แหละนางก็เลยว่าโอเคท่าน แบ่งหน้าที่เจ้าทำความสะอาด ห้องแล้วก็ ตื่นแต่เช้ามาเจ้าต้องเอาหมอนเนี่ยไปไปไปเป่าเป่าตบตบตบตรงหน้าต่างที่นี่มันก็เกิดตำนานมาเป็นหิมะอะจ้ะ ถ้าถ้าโกมาลีทำงานหิมะก็ตกเยอะ ถ้าแพ็กโกแพ็กมาลีนั่น ถ้าโกอะไรแพ็กมาลีชื่ออะไรก็เด็กไม่ถูกขออภัยจ้ะ คนเป็นคนที่มีจิตใจไม่ดีเนาะขี้เกียจเนาะเราตัดตัดไปเลย ทีนี้พอโกสมาลินคนที่มีโชคเป็นคนใจดีเนาะก็ทำงานเสร็จ ก็พอตอนกลับ โฮเฟาโฮแล้วก็ให้พรเนาะทีนี้พอโกสมาลินออกจากประตูอันที่ไปพักทำงานอยู่ก็เฟาโฮแล้วเนาะ ทีนี้ท่านนี้ก็พอเปิดประตูปุ๊บ ทองกระลาดหัว ลงมาตรง โกมาลีเนาะโกมาลีเนาะที่นี่ ร่างกายก็มีแต่ทองบัดทีนี้กลับไปบ้านที่นี่อัน ดีชิโกมาอดีว่าหญิงที่ว่าแพ็กซ์มาลีเนี่ยอยากได้มีความโลภเนาะ แต่ไม่มีจิตใจเมตตาที่เดินไปก็เจอเตาเตาก็บอกช่วยฉันหน่อยทำความสะอาดหน่อย โกแพ็กมาลินก็ว่าฉันไม่ทำธุระอะไรก็เดินไป เดินไปเจอต้นแอปเปิลอีกก็บอกว่ารดน้ำให้ฉันหน่อยฉันไม่มีแรงเนาะช่วยฉันหน่อยแม่สาวน้อยนี่ก็ก็พูดเหมือนเดิม ธุระอะไรล่ะทีนี้ก็ ฉันอยากกินแอปเปิล แต่ว่าแต่ว่าต้องไม่ปกติแอปเปิลก็อยู่ตรงนั้นแหละ นางก็พอพูดจบนางไม่ช่วยก็แอปเปิลก็ทำให้เห็นเนาะว่าเป็นไม่ลูกพอนางจิเก็บมาอะไรแกก็ยืมไม่ถึงอะเนาะ แบบเป็นคนไม่มีจิตใจเมตตาเจ้าไม่มีจิตใจเมตตาเนาะต้นแอปเปิลพูดที่เดินไปก็ไปเจอเฝ้าเขาแล้วบอกให้ทำความสะอาดฉันต้องการมาทำงาน เทมพอเฮอแหละก็สั่งงานทำนั่นทำนี่เนาะเธอต้องทำความสะอาดห้องชั้นหมอนต้องปัดทุกวันตรงหน้าต่างเนาะที่นี่ก็ไม่มีนางก็ขี้เกียจเนาะนางก็นอนทั้งวันทั้งวีแล้วก็กินเนาะจ้ะ ที่นี่พอครบเวลาแล้วกำหนดกลับบ้านที่นี่ก็บอกฉันต้องการ เอ่อทองนางก็พูดก็เฝ้าเฮอแหละแล้วก็โอเคได้ฉันให้เธอได้ สำหรับเธอ พอแล้วก็ลากันเนาะลาเฝ้าเฮลแหละเฮลแหละเนาะที่ก็มายืนตรงประตูพอประตูเปิด อ่าน้ำดำๆก็ลาดลงตัวนางนางก็ร้องอีร้องวิ่งกลับบ้านเนาะ วิ่งผ่านต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลค่ะ สมน้ำหน้าเจ้าเป็นจิตใจคนที่ไม่มีเมตตาไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะทำนองนั่นแหละค่ะที่นี่นางก็ เลยวิ่งกลับบ้านร้องไห้ที่นี่แม่ แม่ที่แพ็คมาลีนี่ก็เอ้าไหนลูกไปไปทำงานทำไมในตัวลูกมีแต่ถ่านแต่ดำเต็มตัวทำนองนั้นนะเนาะแม่ก็ถาม ก็ไม่พูดอะไรหนังเรื่องไอ้นี่หรือว่าอะไรเกี่ยวกับหิมะเนี่ย ดูดูทุกปีมันก็จบลงอย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะคือแบบตำนานเขาเล่ามาว่าถ้า วันไหนหิมะเยอะถึงยามฤดูหิมะเนาะถ้าหิมะเยอะก็วันนั้นทุกคนก็ต้องรู้เลยว่าอ๋อเป็นอ่า โกลมารีเนาะถ้าปีไหนหิมะไม่มีเลยคือแพ็คมารีเนาะก็ตำนานของเขาเล่ามาอย่างนั้นเราก็รู้ดูนะเขาสร้างเป็นนิยายสร้างเป็นหนังเนาะสั้นๆเนาะค่ะเนาะให้คน มีความคิดมีจิตใจเมตตาทำงานโดยลำแข้งตัวเองเนาะให้เป็นมีคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะค่ะอืมก็ประมาณนั้นนะคะจบแล้วค่ะตำนานของเอ่อ เอ่อหิมะเนาะ Schneefall แหละเนาะ โอเคจ้าก็ขอตัวไปเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ้า โอเคจ้าแป๊บนึง สนุกปะจ้ะเนาะถ้าได้ทุกคนได้ดูได้อะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเล่าไม่ ไม่เต็มที่คร่าวๆเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าเนาะก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ หิมะก็ลงเรื่อยๆเนาะ นี่แหละจ้ะกับตำนานของอ่าฟอลเฮอร์แหละเนาะ ที่ว่าหิมะลงก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้ะเนาะถ้าว่าเยอะๆหนาๆนี่ ก็ไม่รู้นะบอกไม่ถูกเนาะค่ะ <laughs> ตำนานก็ มาประมาณนี้แหละค่ะ ก็รู้มาคร่าวๆกับเราไปกันเนาะคร่าวๆจ้ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้า